การนับเวลาแบบสุริยคติและจันทรคติ สวัสดีค่ะน้องๆ จากครั้งที่แล้วที่เราได้รู้จักกับเดือนทั้ง 12 เดือนไปแล้ว คือมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม มาวันนี้น้องๆจะได้รู้จักกับการนับเวลาแบบสุริยคติและจันทรคติกันบ้างนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันได้เลยค่ะ น้องๆ คะ ทราบไหมคะว่าการนับวันเดือนปีที่เราได้รู้จักกันไปแล้วนั้นเรียกว่าการนับวันแบบสุริยคติ ซึ่งก็เป็นการนับวันโดยยึดดวงอาทิตย์เป็นหลัก การนับเวลาแบบสุริยคตินี้ถือเป็นการนับเวลาแบบสากล เพราะเป็นที่นิยมใช้กันทั่วไปเป็นหลักค่ะ เช่น วันและเดือนที่เราได้เรียนมาแล้ว เช่นวันนี้เป็นวันพุธที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2554 เป็นต้น เอาละค่ะ น้องๆ คะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับการนับเวลาแบบจันทรคติ เราไปพักเล่นเกมสนุกๆกันก่อนนะคะ เอาละค่ะน้องๆ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับการนับวันแบบจันทรคติบ้างนะคะ การนับเวลาแบบจันทรคติเป็นการนับเวลาโดยการยึดดวงจันทร์เป็นหลักนั้น เป็นการนับเวลาแบบไทย ซึ่งเมื่อดวงจันทร์โคจรรอบโลกนั้น ก็จะทำให้เกิดวันแบบจันทรคติ เรียกว่าวันข้างขึ้น วันข้างแรม หรือปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างการนับวันทางจันทรคตินะคะ เราสามารถดูได้จากปฏิทินที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปดวงจันทร์ เช่น วันข้างขึ้น สัญลักษณ์จะเป็นดวงจันทร์ที่สว่าง น้องๆเห็นไหมคะ วันข้างขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ มีทั้งรูปดวงจันทร์เต็มดวง และดวงจันทร์ครึ่งดวงค่ะ ส่วนข้างแรมก็เช่นเดียวกัน จะเป็นสัญลักษณ์ที่ดวงจันทร์มืดสนิทและครึ่งดวงค่ะ เราจะมาเรียนรู้การอ่านของทั้งสองแบบกันนะคะ ตัวอย่างเช่น วันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 จะเป็นการอ่านแบบสุริยคติ และน้องๆเห็นรูปดวงจันทร์ครึ่งดวง ก็จะอ่านทางจันทรคติได้ว่า วันขึ้น 8 ค่ำเดือน 8 ค่ะ ต่อมาวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 จะเป็นการอ่านแบบสุริยคติ และถ้าดูในปฏิทิน น้องๆจะเห็นได้ว่ามีรูปดวงจันทร์สว่างเต็มดวง ซึ่งทางจันทรคติจะอ่านว่าวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ค่ะ ถัดลงมาน้องๆเห็นวันที่ 23 มีรูปดวงจันทร์มืดครึ่งดวงอยู่ เราจะอ่านทางจันทรคติได้ว่าแรม 8 ค่ำเดือน 8 และทางสุริยคติได้ว่า วันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 ค่ะ ใกล้ๆกันน้องๆเห็นรูปดวงจันทร์มืดสนิทเต็มดวงเลยค่ะ ซึ่งเราจะอ่านว่าวันแรม 15 ค่ำเดือน 8 ซึ่งเป็นการอ่านทางจันทรคติ ส่วนทางสุริยคติอ่านได้ว่า วันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ได้อ่านปฏิทินทั้งสองแบบ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ น้องๆลองดูปฏิทินที่บ้านแล้วอ่านดูนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ การนับเวลาแบบสุริยคติ ซึ่งก็คือการนับเวลาแบบสากล โดยนับวันเดือนปีตามปฏิทินตามปกตินั่นเอง ส่วนการนับเวลาแบบจันทรคตินั้น จะเป็นการนับโดยอาศัยดวงจันทร์เป็นหลัก ซึ่งเป็นการนับเวลาแบบไทยในการเกิดข้างขึ้นข้างแรม ซึ่งการนับเดือนทางจันทรคติบางเดือนอาจไม่ตรงกับการนับเดือนทางสุริยคติ และตอนนี้ก็ได้เวลาสนุกๆกับกิจกรรมฉายเดี่ยวกันแล้วครับ
น้องๆ คะ เรามาดูเฉลยพร้อมเป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การนับวันแบบสุริยคติและจันทรคติ ครั้งต่อไปเราจะมารู้จักกับปฏิทินกันนะคะ ต้องสนุกมากๆแน่เลย ยังไงอดใจรอครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ